วิธีการต่อบล็อกแบบไวๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีช่องอื่นสอนไปหรือยัง ซึ่งผมจะมาอธิบายหลักการก่อนว่าทำไมมันสามารถต่อบล็อกไวๆในเกมนี้ได้ โดยที่ไม่ใช่เป็นการต่อบล็อกแบบกดย่อ แล้วก็กดวางแบบนี้ แล้วก็กดวางแบบนี้ ซึ่งมันจะเสียเวลามากๆ ซึ่งจะเป็นการต่อบล็อกแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูหลักการในการต่อบล็อกแบบนี้กัน ซึ่งหลักการเนี่ยคือตัวเกม minecraft pe บนมือถือเนี่ยมันจะสามารถต่อบล็อกแบบนั้นได้ แต่ถ้าเป็นในคอมเนี่ยจะไม่สามารถทำได้ ซึ่งที่มันทำได้เนี่ยเพราะว่าคนที่เขาสร้างเกมเนี่ยเขาอำนวยความสะดวกในการที่ผู้เล่นที่เป็นสาย PVP ก็คือสายที่ไล่ตีกันในเกม ถ้าเราจะให้ในมือถือมาต่อบล็อกกดย่อแล้วต่อบล็อกแบบนี้ คือมันจะเสียเวลามากๆนั่นเอง หลักการการใช้งานเนี่ยก็คือเราไม่ต้องกดย่อและเราสามารถกดวิ่งแล้วต่อบล็อกได้ด้วย ซึ่งการที่เราจะวิ่งแล้วต่อบล็อกเนี่ยมันต้องฝึกอย่างมากเลยนะผม เพราะว่าถ้าเราต่อไม่เป๊ะเนี่ยเราอาจจะพลาดได้นั่นเอง ตอนนี้ของผมเนี่ยมันไม่มีเป้ากลางจอเนาะก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะมาสอนแบบมีเป้าแล้วก็ไม่มีเป้ากลางจอด้วย ตอนนี้ของผมใช้เป็นแบบวงกลม อย่างแรกเนี่ยก็คือเราต้องต่อบล็อกขึ้นไปแบบสูงๆหน่อยนะครับผม อย่างเช่นแบบนี้ สูงประมาณสัก10บล็อกนะครับผม ประมาณสัก10บล็อกขึ้นไปนะ แบบนี้ แล้วเราก็มายืนตรงนี้ ทีนี้เราก็ไปที่การตั้งค่าก่อนไปที่การตั้งค่าตรงนี้ เลื่อนลงมาด้านซ้ายนะ มาที่วิดีโอตรงนี้ เสร็จแล้วตรง outline ตรงนี้ให้เรากดปิดไปเพื่อที่จะทำตามในคลิปได้ แต่บางคนอาจจะกดเปิด ซึ่งคนที่เขาเปิดไว้เนี่ยคือเขาเซียนแล้วเขาก็สามารถเปิดได้ แต่ถ้าเราเป็นมือใหม่เนี่ยก็แนะนำให้กดปิดไปก่อนนะครับผม พอเรายืนตรงกลางบล็อกแบบนี้แล้วนะ แล้วเราก็ขยับเข้ามาข้างหน้า นิดเดียว ปุ๊บแบบนี้นะแล้วเราก็หันหน้าไปแบบนี้ ข้างหน้านะ ให้มันเห็นบล็อกข้างล่างแบบนี้นะ แล้วเราก็กดต่อบล็อกไปข้างหน้าได้เลย เห็นไหมฮะ มันจะต่อได้ เราก็เดินไปปุ๊บ แล้วก็กดไปปุ๊บ นี้กดไม่ได้ เราถอยหลังมา แล้วกดไปทีนึง นี่มันก็จะต่อได้แบบนี้ ซึ่งที่คนเซียนๆเขาใช้กันก็คือเขาจะใช้เป็นแบบเป้ากลางจอแบบนี้ แล้วเขาก็จะเดินไปข้างหน้าแล้วกดได้เลยเห็นไหม แบบนี้คือจะง่ายกว่านะผม ถ้าเราก้มได้แบบองศาดีๆหน่อยอะแล้วเรากดวางปั๊บมันก็จะวางได้นะพอเราวางใหม่ปุ๊บเห็นไหมมันก็จะวางได้ วิธีเช็คก็คือเราเดินไปข้างหน้าปุ๊บให้เป้ากลางจอมันเลยไม้นะ แล้วเราก็กดค้างที่หน้าจอ มันจะมีสีเข้มๆตรงบล็อกแบบนี้ ถ้ามีสีเข้มๆตรงบล็อกแปลว่าเราสามารถวางบล็อกข้างหน้าได้นั่นเอง เรากดวางไปปุ๊บ แบบนี้มันก็จะวางได้ ลองเช็คดูกดค้างเช็คไว้ แล้วเรากดทีหนึ่งปุ๊บเป็นการวางบล็อก กดค้างกดวาง พอเราเซียนๆแล้วเราก็สามารถ กดรัวๆแบบนี้ได้เลย เห็นไหมฮะ ถ้าเราทำไปเรื่อยจนเซียนมากๆเนี่ย เราก็สามารถมาที่ตรงวิดีโอตรงนี้ แล้วเราก็กดเปิดตรง outline ตรงนี้ แล้วเราก็กดกลับมา พอเรากดค้างที่บล็อกเนี่ย มันก็จะไม่เห็นสีแบบเข้มๆแล้วนะ เพราะว่าเป็นการปิดตรงนั้นไปนั่นเอง แต่เราสามารถวางบล็อกได้เหมือนเดิมแบบนี้ ซึ่งตรงนี้มันจะใช้เวลาฝึกอย่างมากเลยนะครับผมถ้าแรกๆเนี่ยอาจจะทำไปแล้วก็ ตกลงไปแบบนี้ เราก็มาฝึกใหม่เรื่อยๆนั่นเอง ซึ่งคนเซียนเนี่ยที่ผมเห็นในมินิเกมต่างๆนะ ซึ่งเขาสามารถวางบล็อกแบบนี้ แล้วเขาก็กดกระโดดแล้วก็วางบล็อกไปได้ด้วย ผมว่าแค่แบบนี้ก็คือยากแล้วนะ เนี่ยแบบนี้คือแบบยากแล้ว แต่ถ้าเห็นแบบคนเซียนแบบเซียนแบบขั้นสูงเลยนะ คือวางไปแล้วก็กดกระโดดไปด้วย มันก็จะต่อบล็อกไวแบบคูณ2เลยนั่นเอง ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการต่อบล็อกแบบไวๆนะ ซึ่งผมก็ได้สอนเป็นเทคนิคแล้วก็ให้ทุกคนไปลองฝึกกันนะครับผม เพราะว่ามันต้องใช้เวลาฝึกไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายจ้า